สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายจากออสเตรเลียค่ะ ทักทายจากมุมสวนหน้าบ้านค่ะมื้อนี้พาเก็บขึ้นฉ่ายไปใส่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อแซ่บๆแซ่บๆค่ะ เก็บสดๆจากสวนไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดแซ่บๆแซ่บๆค่ะ อันนี้เป็นอัน baby capsicum ค่ะ เป็นพริกหวานหน่วยน้อยๆตะมุตะมิเริ่มสุกแล้ว ส่วนมุมนี้เป็นมุมดอกไม้ฝีมือผัวปลูกค่ะ
ปาดพร้อมสดแซ่บๆเลยจ้ะพี่น้อง มีทั้งเนื้อสด มีทั้งเนื้อเปื่อย โหระพา อืม แซ่บคักแซ่บหลาย อันนี้เป็นแก้ว จ้ะ โอ้ หมุย แต่ว่าลูกชิ้นเป็นลูกชิ้นหมูนะจ๊ะพี่น้อง ลูกชิ้นเป็นลูกชิ้นหมูค่ะ วุ้นเส้นต้นสนคือเก่าคือเดิม อืม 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 สดน้ำโกโก้ไม่แห้งยางนิวจ้า มันเปื่อย นุ่มแบบละลายในปาก เมนูนี้อ้ายก็มักจ้ะ แต่ว่าเพิ่นงานอยู่เจอได้กินผู้เดียวค่ะ อืม เขาเพิ่นแจ้งงานแล้วแล้วก็จังสิเฮ็ดไปให้เพิ่นกินค่ะ บางคนก็สิถามว่าตัวเองกินอันนี้แล้วแฟนกินอะไรจังซี้ ค่ะ ปลาเผ็ดอยู่ด้วยนี่อย่าว่าบ่เผ็ด เอ็นแก้วปิ๊บเลยโอ้ จะเต็มคักอะ